สวัสดีครับ วันนี้จะว่าด้วยบทที่ 3 พระศรีอารย์พุทธภูมิ สาวกภูมิ ในเรื่องนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องของพระศรีอารย์เกี่ยวข้องและมีความสำคัญอย่างไรกับพุทธภูมิและสาวกภูมิ จากบทที่ 1 ตอน 1 ถึง 5 ที่ผ่านมา ท่านคงทราบว่า พระศรีอารย์คืออะไร และคือใคร ครั้งนี้เราจะมาทำความเข้าใจในเรื่องสาวกภูมิกับพุทธภูมิ รวมไปถึงเรื่องของพระศรีอารย์เกี่ยวข้องอย่างไรกับพุทธภูมิและสาวกภูมิ จากความเข้าใจของบุคคลทั่วไป พบว่ามีคนไม่น้อยเข้าใจคำว่าสาวกภูมิและพุทธภูมิต่างๆกันไป ตามหลักฐานที่เล่าโดยพระอาจารย์ภูสิทธิ์ ในวงเล็บจันทร์ ขันติธโร เจ้าอาวาสวัดป่าหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน จังหวัดกาญจนบุรี ในสมัยที่ท่านเป็นพระอุปถากองค์หลวงตามหาบัว หรือผู้อุปถัมภ์บำรุงพระภิกษุสามเณรที่วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานีในขณะนั้น โดยขอสรุป วันนั้นเป็นวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2531 เป็นปีเฉลิมราชมังคลาภิเษกที่ทรงครองราชย์มากกว่ากษัตริย์พระองค์ใดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จไปนิมนต์หลวงตามหาบัว เพื่อไปงานในวังด้วยพระองค์เอง มาเป็นขบวนใหญ่ หลวงตาท่านอยู่ที่กุฏิที่ขึ้นไปบนกุฏิก็มีพระบรมสานุวงศ์ตามเสด็จครบหมดเลย พระราชินี พระบรม พระเทพ เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์หมดทั้งครอบครัว เพื่อจะนิมนต์หลวงตาไปงานพิธีในวัง พอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกราบหลวงตาเสร็จ พระองค์ก็ถวายคำถามแรก หลวงปู่สาวกภูมิกับพุทธภูมิต่างกันอย่างไร วันนี้ควรเป็นครั้งแรกที่จะเจาะลึกในเรื่องสาวกภูมิ พุทธภูมิ และจะเกี่ยวข้องกับพระศรีอารย์หรือพระจักรพรรดิแค่ไหน จากพจนานุกรมพุทธศาสตร์ ของพระพรหมคุณาภรณ์หรือที่คนทั่วไปรู้จักกันดีในชื่อของปอ.ปยุตโต ได้ชี้แจงว่า ภูมิ คือ place of existence or place of consciousness ดังนั้น ภูมิก็คือสถานที่อยู่ในขณะที่เขานั้นมีชีวิตอยู่ สาวกคือ disciple หรือ follower หรือ ผู้ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระศาสดา สาวกภูมิก็คือสมัยที่สาวกเป็นอยู่ เช่นในปัจจุบัน ก็เป็นเรื่องที่เราสามารถกล่าวได้ว่า เราอยู่ในสาวกภูมิ หรือเราอาจกล่าวได้ว่า รัชกาลที่หนึ่ง ทรงมีพระชนชีพอยู่ในสมัยสาวกภูมิ มีพระสังฆราช 1. สมเด็จพระอริยวงศาญาณในวงเล็บสี วัดระฆังโฆสิตาราม และ 2. มีสมเด็จพระอริยวงศาญาณในวงเล็บสุข วัดมหาธาตุยุวราชรังสิต พุทธะ คือ the Enlightened One หรือ the Buddha พุทธะก็คือพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้เอง เมื่อกล่าวถึงพุทธภูมิเราสามารถกล่าวได้ว่า ในพุทธภูมิของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมะนั้น มีพระเจ้าพิมพิสารเป็นกษัตริย์ของแคว้นมคธ ฉะนั้นสรุปได้ว่าการจะกล่าวสาวกภูมิหรือพุทธภูมิ ควรจะเกี่ยวข้องกับผู้กล่าวคือในปัจจุบัน หรือเกี่ยวเนื่องกับผู้ที่กล่าวถึงไม่ว่าจะเป็นไปในอดีตหรือในอนาคตก็ตาม สำหรับ พุทธภูมิในปัจจุบันนั้น มีความสำคัญเพียงใด ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า พุทธภูมิในปัจจุบันนั้นจะมีได้หรือไม่ คำตอบตามหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ความเป็นจริงได้ก็คือ ในปัจจุบัน พระพุทธเจ้าพระองค์ที่ห้าในภัทรกัป ตามที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมะตรัสไว้ว่า จะบังเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะที่เราทั้งหลายยังมีชีวิตอยู่ เพื่อจรรโลงพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าโคตมะให้คงอยู่จนถึง ปีพุทธศักราช 5000 เพราะเป็นที่ทราบดีอยู่แล้วว่า พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนส่วนมากเสื่อมด้วยเหตุ5ประการ ตามที่กล่าวไว้ ในบทที่1ตอน5และไม่เฉพาะพระพุทธเจ้าโคตมะเท่านั้น ที่บ่งบอกเรื่องราวที่พระพุทธเจ้าจักปรากฏขึ้น บนโลกนี้ ในปัจจุบัน จากพยากรณ์ของศาสนาหลักของโลก และคำทำนายของผู้มีญาณทิพย์เช่นนอสตราดามุส ก็ได้บ่งบอกเรื่องราวเดียวกันไว้ ที่จะต่างกันก็คือชื่อของพระพุทธเจ้าพระองค์ที่5ที่เรียกแตกต่างกันไปตามภาษาของศาสนาของเขาเหล่านั้น โดยบุคคลท่านนี้เป็นผู้รู้เองโดยชอบ ซึ่งหมายถึงพระพุทธเจ้านั่นเอง อย่างเช่นศาสนาอิสลาม และ ขงจื้อ ที่บ่งบอกว่า ความรู้ต่างๆของบุคคลท่านนี้ มาจากตัวของท่านเอง สรุปในเรื่องสักกะปัญหสูตรที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก ท้าวสักกะเทวราชหรือที่พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าจอมเทพ หรือชื่ออื่นใด ได้ทูลตอบพระพุทธเจ้าโคตมะ หลังจากได้สนทนาถามปัญหา และสดับฟังพระธรรมจากพระพุทธองค์ ได้ว่า 1. ข้าพระองค์ยินดีในพระพุทธศาสนาของพระพุทธองค์ โดยท้าวสักกะ จะมาจุติเป็นมนุษย์บนโลกนี้ ข้อ 2 ความตรัสรู้จักมีแก่เราในภายภาคหน้า เมื่อเรามาจุติเป็นมนุษย์ ในข้อความนี้ ขอให้ท่านได้โปรดสังเกตคำว่า ตรัสรู้ ซึ่งเป็นที่ทราบทั่วไปว่า คำว่าตรัสรู้นั้น จะใช้กับพระพุทธเจ้าเท่านั้น นั่นหมายความว่า ท้าวสักกะเทวราช จะมาจุติเป็นพระพุทธเจ้า บนโลกนี้ในปัจจุบัน ข้อ 3 เรา ท้าวสักกะเทวราช จักเป็นผู้รู้ทั่วถึงบนโลก คำกล่าวนี้เป็นหลักฐานสำคัญยิ่งอีกชิ้นหนึ่ง ที่บ่งบอกไว้ชัดเจนว่า เราคือท้าวสักกะเทวราช จะเป็นผู้รู้ทั่วถึง นั่นก็คือการมาปรากฏของพระจักรพรรดิบนโลก ซึ่งท้าวสักกะจอมเทพได้ตรัสกับพระพุทธเจ้าโคตมะว่า นี่จักเป็นสิ่งที่ท้าวสักกะจอมเทพ มุ่งหวังไว้ คือเป็นที่สุดของจอมเทพ และถ้าท่านได้ศึกษาพิจารณา จะเข้าใจว่าที่จอมเทพมุ่งหวัง ก็คือการสร้างสันติสุขและสันติภาพที่แท้จริงของมนุษย์บนโลกนี้ และข้อสุดท้ายที่ท้าวสักกะเทวราชทูลพระพุทธเจ้าโคตมะเกี่ยวกับการมาจุติเป็นพระพุทธเจ้าและพระจักรพรรดิก็คือ หากเราจุติจากกายมนุษย์แล้ว ก็หมายความว่าเมื่อเราละอายุอันเป็นมนุษย์แล้วจะกลับไปเป็นเทวดาอีก จักเป็นผู้สูงสุดในเทวโลก ก็คือกลับไปเป็นจอมเทพตามเดิม ท่านอาจสงสัยว่าบุคคลที่กล่าวถึงว่าเป็นพระจักรพรรดิในปัจจุบันนี้คือใคร ชื่ออะไร อยู่ที่ไหน ท่านผู้นี้เป็นคนไทยในพระพุทธศาสนา ชื่ออินทรา หรือสักกะ อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา สิ่งที่กล่าวมาตามสักกะปัญหสูตร ท่านผู้มีอริยปัญญาจะเห็นสิ่งดีงามดังนี้ 1. พระโพธิสัตว์ผู้ทรงไว้ด้วยพระบุญญาธิการ อันประกอบด้วยพระบารมีทั้ง10เป็นต้น หรือท่านผู้เป็นอริยะที่ตั้งจิตอธิษฐานที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการ จะได้มีโอกาสสนทนาธรรมอันบริสุทธิ์กับพระเมตยะหรือพระพุทธเจ้าพระองค์ที่5ในภัทรกัปหรือกัปอันประเสริฐที่จะเกิดขึ้นในเวลาปัจจุบันนี้เอง แล้วเราผู้เป็นมนุษย์จะได้มีโอกาสเรียนรู้พระธรรมอันบริสุทธิ์ไปด้วย ตามที่ได้กล่าวมาแล้วว่าท้าวสักกะเทวราชได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโคตมะเพื่อทูลถามปัญหาสนทนาธรรมอันบริสุทธิ์ก่อนมาจุติเป็นพระพุทธเจ้าบนโลกมนุษย์ในเวลาของเราทั้งหลาย นี่คือความจำเป็นของท่านผู้จักตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า คือควรจะต้องได้สนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนหน้าที่แล้วมา ถ้ามีผู้สงสัยถามว่า แล้วพระโพธิสัตว์ผู้อยู่ในสาวกภูมินั้น จะไปประสูติเป็นพระพุทธเจ้าได้หรือไม่ คำตอบที่ควรจะเป็นเหตุผลก็คือไม่ควรเป็นเช่นนั้น เพราะสาวกภูมินั้นไม่แน่ว่าสิ่งที่สอนกันมามีพิรุธมากน้อยอย่างไร ดังตามที่กล่าวมาแล้วในบทที่ 1 ตอน 5 2. พระพุทธเจ้าเมตยะหรือพระจักรพรรดิมีองค์จริงในปัจจุบัน แต่จักปรากฏองค์ได้ก็ต่อเมื่อ คนทั้งหลายละความเชื่อ ตามที่พระพุทธเจ้าโคตมะตรัสสอนกาลามสูตรไว้ โดยต้องการพิสูจน์ความจริง อันเป็นกุศลธรรมด้วยความเป็นธรรม จากนั้น พระเมตยะ จะแก้ไขพระไตรปิฎกให้ถูกต้องสมบูรณ์ ไม่มีพิรุธมากอย่างเช่นในขณะนี้ 3. พระพุทธเจ้าโคตมะตรัสว่า ในปัจจุบันนี้ มีพระเถระโพธิสัตว์บังเกิดขึ้นพระองค์หนึ่ง นอกเหนือไปจากพระจักรพรรดิ เราทั้งหลาย จักได้ร่วมสร้างมหาบุญ มีมหากุศลกับพระเถระโพธิสัตว์ จักได้มีโอกาสประสูติเป็นพระพุทธเจ้าในพระชาติต่อจากนี้ เพื่อช่วยมนุษย์อีกมากมายในชาตินั้น ให้บรรลุธรรมอันบริสุทธิ์ มีผู้คนไม่น้อย และพระสงฆ์อีกมาก ได้กล่าวว่าพระเมตยะยังไม่มาปรากฏในปัจจุบันนี้ เพราะพวกเขาเหล่านั้น ไม่ใช้กรมสูตรของพระพุทธเจ้าโคตมะ ใช้แต่ความเชื่อตามความยึดมั่นถือมั่นของตนของตน โดยขาดการค้นคว้าศึกษา ขาดหลักฐานที่มีเหตุมีผลเป็นจริงมาชี้แจง ที่มีอยู่ก็มีพิรุธมาก การสอนการกล่าวในสิ่งผิดในเรื่องสำคัญยิ่ง นับว่าเป็นการสร้างมหาอกุศลกรรม เป็นบาปมหันต์ แก่ผู้สอนและผู้เชื่อถือ ยึดถือ อย่างเช่นชาวคริสเตียนที่หลงผิดทั้งหลายไปตามพระเยซู ที่จะถูกจอมเทพพิพากษาโทษไปลงนรกกับเหล่ามารนั้นด้วย ตามที่กล่าวมาแล้วในบทที่ 1 ตอน 4 ขอท่านได้โปรดติดตามตอนต่อไป